ความรักที่แท้จริงไม่ใช่การผูกมัด ไม่ใช่การครอบครอง และไม่ใช่การคาดหวังผลตอบแทนจากอีกฝ่าย แต่เป็นความปรารถนาดีที่ออกมาจากหัวใจบริสุทธิ์ ไม่ว่าคนที่เรารักจะอยู่ใกล้หรือไกล ไม่ว่าเขาจะตอบสนองความรู้สึกของเราหรือไม่ ความรักเช่นนี้ยังคงอยู่ เพราะมันไม่ต้องการสิ่งใดเลย นอกจากการเห็นเขามีความสุข หลายคนเข้าใจว่า ความรักต้องมาพร้อมกับการเป็นเจ้าของ ต้องมีการแลกเปลี่ยน ต้องได้รับบางสิ่งกลับมาเพื่อเติมเต็มความรู้สึกของตัวเอง แต่แท้จริงแล้ว ความรักที่แท้จริงคือการให้อย่างไม่มีเงื่อนไข การยินดีในความสุขของอีกฝ่าย โดยไม่ต้องมีส่วนร่วม เป็นการรักโดยที่หัวใจไม่ต้องการฉุดรั้งด้วยความต้องการครอบครอง ความรักแบบนี้เป็นความรักที่อิสระ เป็นความรักที่ทำให้เราสงบและสบายใจ เพราะมันไม่มีความคาดหวัง ไม่มีความยึดติด ไม่มีความต้องการให้เขาเป็นไปตามที่เราหวัง เมื่อเรารักใครสักคนด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ เราไม่จำเป็นจะต้องให้เขารับรู้หรือรับรักเรากลับ เราเพียงแค่ปรารถนาให้เขามีความสุข ได้ใช้ชีวิตตามทางของเขาโดยไม่ต้องแบกรับความคาดหวังจากเรา การที่เขาได้เจอสิ่งดีๆในชีวิต นั่นก็คือความสุขของเราแล้ว ความปรารถนาดีที่แท้จริง ไม่ใช่การรักคนรักหรือคู่ชีวิต แต่ยังรวมไปถึงครอบครัว เพื่อน หรือแม้แต่คนที่เราเคยรู้จัก และไม่ได้อยู่ในชีวิตเราแล้ว มันคือการอวยพรให้พวกเขามีชีวิตที่ดี แม้ว่าเส้นทางของเราจะไม่ได้เดินไปด้วยกันก็ตาม หลายครั้งที่เราต้องเผชิญกับความรู้สึกโหยหา อยากให้ใครบางคนอยู่ข้างๆ อยากเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเขา แต่ความรักที่แท้จริงไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งเหล่านั้น เราอาจจะต้องฝึกปล่อยวาง ต้องเรียนรู้ที่จะรัก โดยไม่ต้องเป็นเจ้าของ ต้องเข้าใจว่าเราสามารถรักใครสักคนได้ โดยที่ไม่ต้องเดินเข้าไปใกล้ เพียงแค่เฝ้าดูเขาเติบโต และมีความสุขจากที่ไกลๆ ความรักเช่นนี้ต้องใช้ความกล้าหาญในการปล่อยมือ ต้องใช้ความเข้าใจในการยอมรับความเป็นจริง และต้องใช้หัวใจที่แข็งแกร่งในการให้ โดยไม่หวังอะไรได้กลับมา เมื่อเรารักโดยที่ไม่ครอบครอง เราจะไม่ทุกข์ เราจะไม่โหยหา และเราจะไม่รู้สึกว่าตัวเองสูญเสียอะไร เพราะเรามีแต่ความหวังดีให้เขาเสมอ ความรักที่แท้จริง ไม่ใช่การเป็นเจ้าของใคร แต่เป็นการปล่อยให้เขาเป็นตัวของตัวเอง และเราก็เป็นตัวของเรา โดยที่หัวใจยังเต็มไปด้วยความปรารถนาดีเสมอ